คุ้มมาก คุ้มมาก คุ้มมาก
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตื้น ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาร้านนี้
อร่อยดีนะ
อร่อยดีนะ
พี่หมี
อะไร
หิวกาแฟคาปูเย็นหวานน้อยอ่ะ
โอ้พี่หมีมีตังค์100เดียวเองอะพี่หมีก็หิวข้าวเหมือนกันอะทำไงอะ
ไม่รู้ หนูก็หิวข้าวด้วยแล้วก็หิวกาแฟด้วย
ตังค์100เดียวเนี่ยนะ เดี๋ยวให้พี่หมีคิดก่อน ติ๊กตัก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 
เออไม่กินแล้วก็ได้งั้นอ่ะคิดนาน
คิดออกแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟได้กินทั้งสองคนเลย
ว่า
แล้วก็ได้กิน
จริงเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวทั้งสองคนด้วย ในราคา 100 บาทใช่
100 นี่เหรอ มันยังมีเหรอวะ
โอ้เล่นใหญ่มากนี่
โอเค งั้นพี่หมีพาหนูไปเลย
ได้ไป
ไป แตน
นี่แล้วฮอลแลนด์น้องเจยร้านยูสไตล์คอฟฟี่อยู่ตรงขามศาลากลางจังหวัดอุบลเด้อเพิ่นจะเริ่มต้นขายกาแฟแก้วละ30 บาท
ว้าว
นะจ๊ะ ร้านเปิดตั้งแต่7 โมงจนถึง5 โมงเย็นแต่ไม่ได้บอกว่าปิดวันไหนบ้างแต่ว่าเขาเคยมาแล้วเคยปิดวันอาทิตย์เนาะ
แม่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเข้าไปซื้อกันเลยไป
ใช่
ได้แล้ว เท่าไหร่
10 บาท
60 บาท 60ได้2แก้วเลย
30ทุกเมนูเลยเหรอ
ค่ะ ใช่ มีมอคค่าที่เพิ่มขึ้นมา5 บาท อ๋อ ก็เป็น35
ก็40 บาท
ได้มาแล้ว เดี๋ยวไปกินแล้วก็รีวิวในรถนะจ๊ะ เพราะว่าเขาเข้มงวดนะคะ เขาไม่ให้นั่งกินในร้านนะคะ เดี๋ยวไปนั่งกินแล้วก็รีวิวในรถจ้า ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในรถแล้วนะคะ นี่ก็คือคาปูเย็นหวานน้อยของเรานะคะ แก้วนี้30 บาททุกคน2แก้วนะคะ เราจ่ายไป60 บาท ทางร้านเขานะคะ30 บาทนะคะ มีเมนูเดียวก็คือมอคค่านะคะ ที่ต้องเพิ่มตังค์อีก5 บาท
บาท
แต่ก็35 บาทนะทุกคน ใครที่เป็นสายชอบกินกาแฟสดอะเราว่าราคาเนี้ยมันเหมาะกับเรานะ30 35อะไรเงี้ย
แต่อันนี้ก็โอ้โห30 บาทราคานี้กับรสชาติถือว่าโอเคเลย
ใช่ใช่อร่อย โอเค แล้วตอนนี้พี่หมีจะพาน้องเจ้ยไปไหนอีกเนี่ย
ก็เราก็หิวข้าวใช่ไหมเราเหลือเงินอยู่30 บาทพี่หมีจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
เหลือเงิน40
เหลือเงิน40 บาทพี่หมีจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยว นี่น้องเจ้ยเนี่ยถึงแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตื้น
หรอ
เข้ามาทางซอยข้างตลาดบ้านนาแกนะ ไม่ไกลขับมาแป๊บเดียวเอง แต่ตอนนี้พี่หมีไม่มีที่จอดรถเดี๋ยวไปกลับรถมาจอดตรงนี้ก่อนนะ
นี่นะทุกคน ร้านนี้เขาเริ่มต้นที่ชามละ 15 บาทนะ เขาก็มีโปรโมชั่นนะ ตอนนี้ก็คือทานครบ 10 ชามนะคะ เขาก็จะฟรี 1 ชามนะคะ แล้วก็มีแบบพิเศษด้วย 25 บาท มีจัมโบ้อิ่มแน่นอน 40 บาทนะทุกคน แล้วก็มีแบบลองของเลยก็คือชามยักษ์เลยนะทุกคน 119 บาท แถมเขามีแบบว่ากล้วยทอดด้วยนะทุกคน ร้านเนี้ยแบบเอ้ยอร่อยจริงกล้วยทอดต้องมาลองจ้า
นี่นะคะกล้วยแขกของร้านนี้ที่พี่หมีชอบมากเลย แล้วก็น้องเจ้ยก็ชอบด้วย บอกว่าเขาบอกเป็นเมนูเด็ดของเขา ซึ่งมันก็อร่อยจริงๆ เดี๋ยวจะชิม
แซ่บบ่
แซ่บอ่ะแต่มันไม่หวานมากนะมันจะแบบออกหนึบๆ
ไหนชิมหน่อย
หนึบๆไม่หวานมาก อร่อย แต่ตอนแรกสั่ง30แต่คือมันหมดเขาก็เลยเอามาให้แค่เนี้ยอันนี้เท่านี้15
มันหมด
บาท
ใช่ แต่เราคิดว่าเท่านี้เราก็อิ่มแล้วนะ
ใช่แต่ราคาเริ่มต้นเขาขายเริ่มต้นที่20 บาทนะ20 30 40แล้วแต่เราจะสั่ง โอเค
โอเคค่ะ
โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้อาหารมาแล้วน้องเจ้ยแต่ว่าสั่งมา5 ชาม
อ้าวในพี่หมีบอกว่ามีตังค์100 เดียวพี่หมีโกหกหนูเหรอ
เอ้ยก็อยากจะแบบมันมี100 เดียวก็อยากจะประหยัดแต่ตอนแรกอ่ะแต่ว่าเห็นมันน่ากินหลายอย่างนะก็เลยแบบว่าสั่งมาแบบ5
อ๋อ
ชามชามละ15 บาทเพราะว่า
ไม่แต่ว่ามันก็อยู่ในงบแล้วนะทุกคนเพราะว่ากาแฟเราหมดไป60
ใช่
บาทนะแล้วก็ไอเนี้ยชามละ15 บาท
15 บาท
สองชามก็เป็น30มันก็อยู่ในงบ่
ใช
100ของเราแต่ว่าพี่หมีแก
อันนี้ส่วนเกิน
อันนี้ส่วนเกินคือพี่หมีแกแบบแกชอบไงทุกคน
เออ ใช่เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยไหม
แกก็เลย โอเค
ร้านนี้เขามีความพิเศษตรงแบบพริกเขาเรียกว่าอะไรพริก
พริกเผา
เผาที่เขาใช้ในก๋วยเตี๋ยวเรือนะใส่ในก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเงี้ยมันจะมีความหอมแบบพิเศษร้านเนี้ย
อืม หรออันนี้น้องเจ้ยกินเป็นเมนูบะหมี่หมูน้ำตกจ้า บะหมี่หมูน้ำตกนะ
อันนี้บะหมี่เนื้อน้ำตกชิมปะ
ขอยก ชามขึ้นนะทุกคน จะชิม
ตักดูสิ ไหนตักให้ดูเส้นแบบทั้งหมด
อ่ะ
ก็โอเคนะ แล้วก็มีลูกชิ้นกี่ลูก
หนึ่งลูก
หมูกี่ชิ้น
หมูเยอะอยู่หมูชิ้นเล็กๆดี
ของพี่หมีก็มีลูกชิ้น1 ลูก แล้วก็ นี่คือเส้นทั้งหมด15 บาท แล้วก็เนื้อมี1 2มีผ้าคีริ้วด้วย3มีอันนี้อะไรตับป่ะมีตับด้วย
อืม
รสชาติเป็นไงบ้างน้องเจ้ย
เฮ้ยมันอร่อยนะทุกคน
เขาบอกไม่ต้องปรุง
ไม่แต่ลืมบอกนะทุกคนว่าร้านเนี้ยถ้าใครไม่กินเผ็ดให้สั่งนะว่าไม่เผ็ดอันนี้พี่หมีลืมสั่งให้หนู
ก็เผ็ดนิดนึง
แต่ว่ามันก็เผ็ดพอกินได้นะทุกคน
ใช่
คือเราชอบตรงที่ว่าแบบกินแบบไม่ต้องปรุงอะทุกคนเข้าใจไหมความอร่อยของมันอยู่ตรงนี้คือเสิร์ฟมาพร้อมกินอะไม่ต้องปรุงเพิ่มอะไรเงี้ย
ใช่ น้องเจยคิดว่าพี่หมีจะกินหมดในคำเดียวไหม
ไม่อะไม่หมดหรอก
เดี๋ยวลองดูไหม นี่นะหนึ่งคำน้องเจยดูนะ
อร่อยไหมพี่หมี
อร่อย รสชาติเขาจะ น้ำซุปเขาจะเข้มข้นนะ แล้วมันจะ ออกเปรี้ยว เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบออกเปรี้ยวนี่คือคำเดียวพี่หมีหมดละ หมดละเส้นหมดละ ข้อดีของมันก็คือมันสามารถสั่งแล้วกินได้หลายเส้นสมมุติเราสั่ง4ชามก็ 60 บาทเราก็ได้
แบบ อยากลองอะไรเงี้ยนะ
ใช่เราได้ลองทุกเส้น แต่พริกเผ็ดนะทุกคนถ้าใครไม่กินเผ็ดอ่ะ ต้องบอกว่าไม่เผ็ดใช่ไหม
ใช่ น้องเจ้ยก็รู้สึกว่าน้องเจ้ยเผ็ดไง เผ็ดจริงอยู่นะ
รสชาติออกเปรี้ยวหวาน แล้วก็ นัวๆน้ำซุปเนาะ
แต่หนูว่าเหมือนเข้มข้นกว่าตอนที่เรามากินรอบแรก
ใช่กำลังจะพูดเลยว่าเมื่อกี้ซดน้ำเข้าไป เนี่ย น้ำเขานะ มันดูเข้มข้นไหมเพื่อน มันเข้มข้นกว่ารอบแรกที่มากินจริงๆด้วย
กล้องอยู่ฝั่งนู้นนะพี่หมี
เอาละ
เมื่อกี้หนูเห็นพี่หมียื่นมาฝั่งนี้กล้องอยู่ฝั่งนู้น
เขาดูไหม น้ำซุป เฮ้ยเข้มข้นจริงอ่ะ เฮ้ยเข้มข้นขึ้นมากอร่อย ถ้าน้ำซุปไม่เผ็ดนะพี่หมีสามารถยกซดได้หมดเลยอ่ะ แต่ว่าพริกค่อนข้างที่จะแบบอ๋อเดี๋ยวนี้เริ่มร้อนแรงแล้ว <laughs> เริ่มร้อนตรงคอแล้ว
นี่ทุกคนดู เลิศนะ หมดไปแล้วนะชามนึง อันนี้ของน้องเจ้ยเป็นบะหมี่หมูต้มยำ คล้ายกันกับถ้วยเมื่อกี้เลย
ก็มีถั่วมีอะไรอ่ะ
มันจะเป็นต้มยำนะทุกคน อีกชามหนึ่งคนมากินร้านนี้เยอะมากทุกคน
ใช่ขนาดแบบร้านแบบไม่ได้อยู่ติดถนนใหญ่นะนี่เข้ามาใน
ใช่
ซอยที่เหมือนเป็นถนนเข้าหมู่บ้านอ่ะ
แทบจะไม่ได้อยู่ในเมืองเลย
พี่หมีรู้สึกว่าน้ำซุปมารอบนี้มัน เข้มข้น
เด็ดขึ้นนะ
มันเด็ดขึ้นแล้วก็ ดูนะทุกคน เกรงใจอ่ะ ใช้สดเอาแหละ
ต้มยำก็ดีกว่ารอบที่หนูมากินรอบนั้นอะ
ใช่ไหม
รอบนั้นมันเจียวแล้ว
ครั้งที่เรามากินอ่ะจะรู้สึกว่าน้ำซุปเขายังเบาๆไม่เข้มข้น
ใช่ใช่ใช่อันนี้แบบ
อันนี้แบบเฮ้ยอร่อยว่ะ
เออมันต้องอย่างเงี้ย
แล้วมันเผ็ดจี๊ดจ๊าดอ่ะโอ้กินแล้วแบบสะใจ
ลมมาแล้วพี่หมี
โอ้เหมือนพายุจะเข้านะทุกคน
เนื้อเหรอ
จะมีชอบซุปมาดูดิ ดูว่า น้ำซุปอร่อยขนาดไหน คิดด้วยหมดอ่ะพี่หมีขอเปลี่ยนมาที่ต้มยำบ้างดีกว่าน้องเจยบอกว่าอร่อยใช่ปะ
พอดีอะ อืม
พี่หมีสั่งเส้นเล็กต้มยำ เส้นก็จะได้พอๆกัน อู้เหงื่อแตกเลยน้องเจ้ย
อืม อร่อยขึ้นเยอะ ห้องน้องเจ้ยหมดแล้ว
อิ่มไหม
อิ่มแล้ว นี่ทุกคน สามถ้วย
แต่เบสน้ำซุปอ่ะเป็นน้ำซุปเดียวกันนะ
อืม
จะเป็นต้มยำที่มีน้ำแบบดำๆอ่ะ
อืม
เนี่ยไม่ใช่ต้มยำแบบเหมือนน้ำใสอ่ะอ๋อ
กล้องฝั่งนั้น
เนี่ยน้ำดำๆอ่ะ ไม่ใช่ต้มยำแบบน้ำใสอ่ะ จริงๆอ่ะสองชามก็อิ่มแล้วนะ
ใช่ สองชามก็30 บาททุกคน
พอกินกับถั่วงอกแล้ว เอาถั่วงอกไปใส่กินกับอันเนี้ยอร่อย
อร่อย อร่อย
มันเหมือนแบบมันเผ็ดๆมาอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
มันเข้มข้นอย่างเงี้ยถั่วงอกเขาจะออกจืดๆไงพอมากินปุ๊บ มันตัดรสทำให้กินได้ต่อนะน้องเจ้ย
ใช่
แล้ว สามชาม สรุปนะวันนี้100 บาทได้กินทั้งกาแฟ
อืม
ได้กินทั้งก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากก๋วยเตี๋ยวเรือร้านเนี้ยรสชาติก็เข้มข้นแบบหวานเปรี้ยวออกหวานๆเปรี้ยวๆนัวๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าฮะ
15 บาท อาจจะดูมันเหมือนมาตอนแรกอะดูเหมือนชามเล็กนะแต่พอมากินจริงๆอะเฮ้ยมันอิ่มนะจุกอยู่นะ
ใช่ อิ่มอิ่มอิ่ม
แล้วก็เขายังมีแบบกล้วย ทอดด้วยกล้วยแขกเนี่ยอร่อยก็รสชาติก็ไม่เหมือนใครดีอีกอย่างคือที่เนี่ยพนักงานอ่ะเขาก็จะมาแนะนำเมนูเราดีมากคือเขาก็อาจจะจำเราไม่ได้ว่าเรามากี่ครั้งหรือมาบ่อยแล้วหรืออะไรเงี้ยแต่เขายังแนะนำเหมือนเดิม
ใช่
ว่ามีเมนูอะไรบ้างลูกค้าจะสั่งอะไรเอาเส้นอะไรบ้างอะไรเงี้ยแนะนำเมนูแล้วก็โปรโมชั่นดี
ใช่
ใช่แล้ว
คล้ายๆว่าบริการดีนะทุกคนน้องเจ้ยก็อิ่มแล้วก็อร่อย
วันนี้100 บาทเราคุ้มไหม
คุ้มมากคุ้มมากคุ้มมาก คิดว่าคุ้มมากเลยแหละ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตื้นก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาร้านนี้
อร่อยดีนะ
อร่อยดีนะ
ก่อนจะจากกันก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์กดติดตาม
กดแชร์กดติดตาม
กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราจ้า
ติ๊ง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  ใช่แล้ว
ไปแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ